เลวีนเหรอไม่ใช่เลวีนอะ เขาพูดว่ากันว่า อันนี้ไม่รู้คนดูในนั้นเปล่านะ เขาบอกว่ากันว่าเพชรอาจจะชอบอยู่แถวแถว เพชรมันจะชอบอยู่แถวแถวไอ้เนี้ยป๊าป๊า
เอาเลย
แถวลาวา หนูไม่รู้ว่าจริงเปล่า
จริง
ตามนั้นแหละคนดูหนูต้องหาก่อนนะ
แต่ประเด็นคือ
ครับว่าไงครับ
มันจะขุดมาไหนหมดอ่ะมันเยอะนะนี่
อะไรอ่ะ
ไอหินหน้าบ้านนี่โคตรเยอะเลย
ไม่ต้องพูดหนูลงเหมืองอยู่ตรงนั้นน่ะ หนูจะ
ไอหินนี่เป็นกองเป็นกองอ่ะมันเยอะเกิน
อ๋อ
แล้วพี่ทำอะไรมันใช้สอยอะไรไม่ได้ถ้าพี่ไม่ขุดออก
โอเค
นี่ต้องจ่ายแพงนะเนี่ย20 ล้านได้ปะน้อง
นั่น แต่อย่าลืมนะสินสอดคุณยังต้องจ่ายให้ผมนะ
ไม่คุณจ่ายค่านี้ผมก่อนดิ โอ้ยเยอะสัสๆอ่ะ โอ้โห หาหมดเพิ่มเลยครับ
หมดอะไรอ่ะ
หาหมดพูดอะ
เนี่ยเดี๋ยวหนูจะหาอยู่นะ
เยอะมากพี่
แล้วเชื่อไหมว่า pickaxe ตอนเนี้ยมันพังละ ไม้ยังไม่นั้นหนูเลย
ยังแม่เลย
ยังไม่อุ้มหนูไปอีก
เอาให้พังก่อนดิ
เอาให้พังเลยเหรอ
เออเอาให้พังไปเลย
เสียดายอะ
พี่แง่อะไรอ่ะ
pickaxe เพชร ด่วนนะ
พี่เสร็จยังอ่ะ
หนูว่าหาไม่มีอะไรแล้วอะตอนเนี้ยอยู่-56อะปะ เหล็กสวยปะ
ไม่สวยอ่ะ
<coughs> ชอบ54อะแต่ว่า
ใช่เหรอ
เออ
ตัวจีบดีหนู49
อืม อย่าพูดอย่างนั้น แหม
เสร็จแล้วเหรอ
จริงๆก็ยังไม่เสร็จแหละแต่ก็หาไปเรื่อยๆอะแต่เห็นไปยังไม่อุ้มหนูไปไง
ไม่จะให้กลับเอากลับเลยไหมล่ะ
กลับเร็วก็ได้ของเต็มตัวแล้ว ขออนุญาตขุดทางแป๊บ อยากรู้ว่าตรงนี้มันเรา เอ๊ะ แค่แล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
แล้วที่ขุดไง เชื่อหนูยังว่าเยอะ
โคตรเยอะแล้วปะรู้ป่ะหนูลงหลุมไหนวะเดี๋ยวนะมันจะมีหลุมหนึ่งอะที่หนูลงไปอ่ะหนูค้าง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  แคท
กูว่าแล้ว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะทำไมหนูค้างแล้วหนูแคทอ่ะ
ก็ไม่
ปรับอันนั้นก่อนปะ
เออต้องเพิ่มแรม
อันนี้จากเท่าไหร่วะตัวเลือกเพิ่มเติม จาก4มันเปลี่ยนเองอะปะ
เป็น8
มันเปลี่ยนไปเองเหรอทั้งที่หนูก็บันทึกแล้วนะ หน้าพ่อหนูพอใส่สูทแล้วมันเปลี่ยนอะ ดูไม่ออกเลยว่าพ่อหนูอะป้าเข้าใจปะ
ใช่เหรอ
เออหน้ามันแบบแปลกๆอ่ะแต่ก็ไม่รู้อ่ะแต่มันก็คงไม่แปลกขนาดนั้นอ่ะ ป้าไอเสียทักมา
ฮะ
ไอเสียทักมาแป๊บหนึ่งนะคนดู ชอบกินขนมปังกันปะ ขนมปัง หนูชอบกินขนมปัง
Just thought of my
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
อืม เฮ้ยพรุ่งนี้เปล่าวะ พรุ่งนี้พ่อไปหาหมอเปล่าวะ โอ้ ป้ามึงดูลูกมึงนะ
ใครอ่ะ
เดี๋ยวดู
ทำไมอ่ะ
แชทเฟซ ไม่ต้องพูดอะไรออกมา <laughs> ไม่ต้องพูดอะไรมันออกมา มันนั่งขำเลยอ่ะ <laughs> เห็นว่าไง
อาจารย์ดู
<laughs> วันนี้ดาบไม่สบายก็เลยอยู่เล่นเป็นเพื่อนไง อืม หนูชอบกินขนมปัง มันชื่อ chocolate chip chocolate chip bread ชอบกินอันเนี้ยอร่อย มีประมาณห้าหกชิ้นมั้งใช่ห้าหกชิ้นอะ คือมันจะทำให้ไม่หิวนะปะเนาะ
ไม่รู้ไม่ได้กินขนมปัง
มันรองท้องได้อะแบบ เดินทางไปไหนอะซื้ออะไรแบบนี้ไว้อะ หรือไม่ก็กินข้าวหรือไม่ก็กินอะไรก็ได้อะ คือดาบผมเขาไม่กินเลยสักอย่างหนึ่งอะที่เป็นขนมปังอะ ใช่ไหมครับ
ยัง
Q&A กับ คุณดาบผมเปล่า Q&A กับดาบผมเปล่าเดี๋ยวผมหาคำถามเอง ดาบครับคุณชื่ออะไรครับ
ไม่ อืม
คุณชื่ออะไรครับคุณดาบ
เรียกผมว่าดาบ
ไม่ไม่ไม่ชื่อในเกมอะ
ผมชื่อฟอร์ด ผมชื่อฟอร์ด
ค้าง
เย็ดเค
เนี่ยเดินอย่างค้างเลยปะ อืม
เป็นที่ไฟ
ลบแล้วเคสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เป็นที่ไฟพี่เอ้ยหนูลงหมดแล้วไอ้หมดเนี้ยตายที่ไฟทุกราย
เออ อ่าดาบอายุกี่ปีครับดาบอายุกี่ปี
ปีนี้อายุ22
อืม ดาบเจอผมได้ไงครับดาบ ในเกมอ่ะ ไม่ได้เจอกันในเกมก่อนครับเจอกัน OC ก่อน
เออไปถามว่าเท่าไหร่ครับ
อะไรนะ
เดินไปถามว่า